สวัสดีครับ อยู่กับช่อง IC Iccaviar นะครับ คลิปนี้มีระเบิดครับ เราจะกิน ASMR หลังจากนั้นเงียบ วันนี้เราจะไปกิน ASMR กันนะครับ เป็นมาม่าพริกเกาหลีพร้อมไส้กรอกชีสนะครับ ไส้กรอกชีสแล้วก็มีชีสแล้วก็โรยผงครับ มา เรามาลองชิมไส้กรอกก่อน ไว้ ไส้กรอกมีความเป็นชีสมาก อร่อยมาก ขออนุญาตหมุนจานนะครับ ไม่สะดวกครับ ชีสคำโตๆ เรามาลองชิมตัวเส้นนะ เราเต็มน้ำมาแล้วนะแก้วเยติ ชีสอยู่ข้างในนะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น มันอร่อยมาก ไปกันต่อ อื้อหือ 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 เด็ดจริงๆครับ ไม่ใช่โม้ ชีส ที่ผมกินคือมาม่าห่อสีดำนะครับ ผมหิวน้ำ โอ้ย เออ อ๋อ อร่อยจริงๆเลยทุกคน น้ำมีจำกัด ถ้าน้ำนี้หมดก็หมดทุกอย่างครับ ต้องถั่วมาม่าให้หมดเลย ใครที่ดูตอนกลางคืนอยู่นี่ ต้องเตรียมนอน ไม่ใช่เตรียมนอนนะ เตรียมกินครับ ต้องกิน แล้วก็เหลือไส้กรอกครับ เหลือสองชิ้น มากินแบบเรียวๆ เลย เรียลไทม์ อื้อหือ ทะลักเลยครับ ชีส อื้อหือ เผ็ดมาก กินไส้กรอกสองชิ้นเสร็จนี่ กินอันนี้ครับ เปรี้ยวมาก น้ำมูกไหล อ้าว เผ็ด เรากินตรงนี้ต่อ มันจะเปรี้ยวมาก ถ้าไม่ไหวขอกินน้ำต่อนะ หมดแล้วน้ำ มองเผินๆ อาจจะไม่เปรี้ยวนะ เหมือนความเผ็ดมันแบบ มันดับกลิ่น ดับเปรี้ยวนะ เหมือนความเผ็ดมันดับเปรี้ยวนะทุกคน ดับอะไร โอ้ วู้ โอเค เราปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ อยู่ผม Iccaviar นี่ระเบิดอีกรอบ ปิดคลิปแค่นี้ก่อน เผ็ดไม่ไหวแล้ว สไลด์ไป ตุ้ม